มูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ ในกำกับของพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นำเสนอเสียงธรรมนำสุข กำลังพูดถึงเรื่องธรรมะกับวินัยคือตัวศาสนาหรือตัวพระพุทธศาสนา ทีนี้ธรรมะกับวินัยนั้นเกื้อกูลกันอย่างไร เพราะว่าวินัยนั้นเป็นเรื่องของคนมีศีล ถ้าพูดตามภาษาพระก็บอกว่าวินัยบัญญัติจะสำฤทธิ์ผลดีก็เมื่อมีการศึกษา คือการศึกษาพัฒนาตนให้เป็นคนมีศีล ที่ว่ามีศีลก็คือมีเจตนาในใจของตัวเองที่จะไม่ละเมิด หรือคนนั้นมีความพร้อมใจตั้งใจของเขาเองที่จะไม่ทำความผิด ไม่ฝ่าฝืนไม่เขวเฉไปจากกฎหมายหรือกติกา อันเป็นวินัยบัญญัตินั้นๆ แต่น่าเสียดายว่าแค่ความหมายของศีลเท่านี้คนทั้งหลายที่พูดคำนี้ก็หาได้ยากที่จะรู้ที่จะเข้าใจ จึงต้องสำทับว่าถ้าจะให้นิติบัญญัติ ซึ่งก็คือวินัยบัญญัติของสังคมนี้สำฤทธิ์ผลที่มุ่งหมาย ก็ต้องให้ประชาชนพัฒนาตนให้เป็นคนมีศีลขึ้นมา เรื่องก็เท่านี้ ถ้าทำไม่ได้คนเมืองไทยก็อยู่กันไปแค่อย่างนี้ นั่นเป็นการจัดการทางสังคมในด้านนิติบัญญัติ ซึ่งต้องมีการพัฒนาคนตั้งแต่ผู้ทำงานในการบัญญัติกฎหมายเป็นต้นไป และในการจัดการสังคมที่คู่มาด้วยกันกับการบัญญัติกฎหมายก็คือการเมืองการปกครอง ก็จะต้องมีการพัฒนาคนให้สอดคล้อง ทั้งพัฒนานักการเมือง พัฒนาพลเมือง แล้วที่สำคัญเด่นอย่างยิ่ง ซึ่ง มิใช่เป็นแค่พื้นฐานของสังคมเท่านั้น แต่เป็นพื้นฐานของชีวิตด้วย ก็คือการจัดการสังคมในด้านเศรษฐกิจ หรือพูดสั้นๆว่าการจัดการเศรษฐกิจ ที่พูดบอกจุดหมายกันมาแต่โบราณว่าให้อยู่ดีกินดี อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก การตรากฎหมายและการเมืองการปกครองก็มุ่งเน้นงานนี้เป็นเป้าหมายใหญ่ยิ่งทีเดียว ในการจัดตั้งวางกฎกติกานิติบัญญัติการเมืองการปกครองรัฐกิจ และการจัดการเศรษฐกิจเหล่านี้ซึ่งแต่ละอย่างก็เป็นงานใหญ่อยู่แล้ว เมื่อเรียกรวมกันไว้ในคำว่าการจัดสรรจัดการสังคม จึงเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร แถมต่อมายังมีเรื่องการพัฒนาสังคมขึ้นมาอีก เรื่องราวการงานของมนุษย์ที่กว้างขวางเพื่อจะทำประโยชน์อย่างใหญ่โตมากนี้ ก็ได้ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นด้วย โดยเฉพาะที่สำคัญยิ่งก็คือความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงและส่งผลดีผลร้ายกระทบกระเทือนต่อหรือสะท้อนออกไปเฉพาะอย่างยิ่งต่อระบบและกระบวนการสภาวะอย่างอื่น ซึ่งบางทีไม่ได้คิดหมายไว้หรือมองไปไม่ถึง ระบบและกระบวนของสภาวะอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องซึ่งสัมพันธ์ได้รับผลส่งต่อสืบทอดกระทบกระเทือนนั้น พูดรวมๆแยกได้เป็นสองพวก คือบรรดาระบบและกระบวนของธรรมชาติที่ล้อมรอบครอบคลุมตัวมนุษย์และสังคมมนุษย์ กับระบบชีวิตและกระบวนการเป็นอยู่เป็นไปสืบต่อและการพัฒนาตัวของมนุษย์เอง ว่าโดยพื้นฐานเริ่มแต่เป็นจุดตั้งต้น การจัดสรรจัดการสังคมไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบสังคมการปกครองหรือเศรษฐการทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องของมนุษย์ แล้วก็เพื่อตัวมนุษย์นั่นเอง เช่นที่ว่าจะได้อยู่ดีกินดีจะได้มีความสงบเรียบร้อยมั่นคงปลอดภัยเหล่านี้เป็นต้น ทีนี้มนุษย์นี้เป็นสัตว์ที่ต้องเรียนรู้ต้องฝึกต้องศึกษาต้องพัฒนา เช่นว่าคนจะอยู่ดีมีสุขได้หรือจะเป็นอยู่ได้ดีมีความสุขยิ่งขึ้นไป ก็จะต้องทำพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นได้ หรือต้องมีพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ต้องมีใจรักใจชอบอย่างนั้นอย่างนั้น ต้องมีคุณธรรมอย่างนั้นอย่างนั้น ต้องมีปัญญาที่จะรู้จะเข้าใจในเรื่องนั้นๆ มีปัญญาความสามารถพอที่จะทำอันนั้นอันนี้หรืออย่างนั้นอย่างนี้ได้ การพัฒนาสังคมจึงต้องไปด้วยกันกับการพัฒนาตัวคน การจัดสรรสังคมจัดการเศรษฐกิจ บางทีบางกรณีว่าทำได้เก่งกาจสามารถมาก มีการจัดระบบให้คนทำงานเป็นอยู่กินเสพบริโภคตามเกณฑ์อย่างนั้นอย่างนั้น เป็นระเบียบอย่างมาก ฟังกันไปดูกันมาว่าถ้าจะดี แต่ตัวคนไม่ได้พัฒนาให้สอดสมที่เป็นสุขได้ในระบบระเบียบอย่างนั้น กลายเป็นการบังคับฝืนนิสัยฝืนใจเป็นสุขไม่ไหว ก็ไม่รอดไปได้ไม่นาน บางพวกจัดการเศรษฐกิจที่ว่าพัฒนาอย่างดี ให้คนมีกินมีเสพบริโภคพรั่งพร้อมบริบูรณ์ แต่ไปไปมามากลายเป็นการพัฒนาสังคมพัฒนาเศรษฐกิจที่สนองความต้องการของมนุษย์ที่ไม่พัฒนา มนุษย์เหล่านั้นก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีจริง ไม่มีความสุข แถมมีทุกข์มีปัญหาเพิ่มเข้ามาใหม่ๆ เช่นโรคภัยไข้เจ็บแปลกๆ ก็เป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน อีกด้านหนึ่ง คนนี้เก่งนักสามารถพัฒนาเทคโนโลยีเอามาจัดสรรสภาพสิ่งแวดล้อมจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เอามาดัดแปลงแต่งสรรแปรรูปแปรร่างหรือผลิตของใหม่ขึ้นมา มากินมาใช้มาเสพบริโภคกันได้ตามใจปรารถนา จัดการเศรษฐกิจได้พรั่งพร้อมเต็มที่ แต่ไปไปมามาไม่นานนักก็ได้ตระหนักรู้ว่า นั่นเป็นการกระทบกระเทือนจนถึงทำลายระบบและกระบวนการของสภาวะแห่งธรรมชาติ ที่ล้อมรอบครอบคลุมตัวมนุษย์และสังคมมนุษย์เอง เกิดเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ที่จะย้อนหรือตีกลับมาทำลายตัวมนุษย์และสังคมมนุษย์นั้น ก็ติดตันไปไม่ได้อีก ตามคำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเรียกว่า เป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน ทวนย้ำซ้ำอีกทีว่ามนุษย์จัดการเศรษฐกิจ ทำการพัฒนาสังคมจะให้เป็นอย่างที่มุ่งมา่ปรารถนา ตามแนวคิดทฤษฎีเท่าที่ตัวรู้ตัวเข้าใจ แต่ด้วยความรู้ความเข้าใจที่มีทั่วตลอดและคำนึงไม่ถึงไม่ทั่วถึง ระบบและกระบวนการของสภาวะอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ทั้งสองด้าน คือธรรมชาติที่ล้อมรอบครอบคลุมโลกมนุษย์ และการพัฒนาตัวของมนุษย์เอง ผลดีที่ได้จึงไม่สมตามที่ปรารถนา บางทีผลร้ายที่พลอยมารุนแรงยิ่งกว่า จนกระทั่งว่าเวลานี้พวกนักคิดไม่น้อยหวั่นใจว่า มนุษยชาติมาถึงจุดที่เสี่ยงภัยต่อความสิ้นสลาย เราเรียนรู้กันมาว่าพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกผนวด คำว่าผนวดหรือบวช คือคำบาลีว่าปวชหรือปวชะ ก็แปลว่าออกไปนั่นเอง คือตามปกติคนก็อยู่บ้านเป็นเจ้าชายก็อยู่วัง แต่คราวนั้นเจ้าชายสิทธัตถะเลิกอยู่วัง ได้เสด็จออกจากวังออกไปทั่วโลก พระองค์เสด็จออกไปทำไม เรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงเล่าไว้เอง แต่เรามักไม่สังเกตกัน พระองค์ตรัสเล่าว่า โสเอวังปัปพชิโตสมาโน กิงกุศลคเวสีอนุตตรัง สันติวรปทังปริเยสมาโน ซึ่งแปลว่า เรานั้นเมื่อเป็นผู้ออกไปแล้วอย่างนี้ ก็เป็นผู้แสวงหาว่าอะไรเป็นกุศล เที่ยวสืบค้นจุดหมายอันประเสริฐคือสันติอันสูงสุด และในที่สุดได้ตรัสรู้ คือทรงค้นพบจุดหมายนั้น แล้วก็ทรงบอกทางไปสู่จุดหมายนั้นให้แก่มหาชน การค้นคว้าแสวงหาของพระโพธิสัตว์นั้น เป็นการแสวงหาทางปัญญา คือการที่จะเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ หรือจะว่าความจริงทั่วรอบครอบคลุมโลกและชีวิตก็ได้ ในอินเดียสมัยโบราณครั้งที่เรียกว่าเป็นชมพูทวีป ได้มีการแสวงหาค้นคว้ากันมานาน ดังได้เกิดมีทิฏฐิหรือลัทธิต่างๆมากมายตั้งแต่ก่อนพุทธกาล ในโลกแถบตะวันตก ซึ่งมีเหตุปัจจัยทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ต่างออกไป หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามีเหตุปัจจัยทางสังคมและธรรมชาติ ที่แวดล้อมต่างออกไป การค้นคว้าหาความจริงของสิ่งทั้งหลาย ได้สืบทอดมายืดเยื้อยาวนานมาก เป็นสายความคิดที่หลากหลายต่างออกไป เนื่องจากในปัจจุบัน อารยธรรมสายตะวันตกได้แผ่ขยายไปครอบคลุมทั่วโลก จึงควรต้องรู้จักเข้าใจสาระและลักษณะของอารยธรรมตะวันตกนั้นให้พอทันไว้บ้าง พวกนักคิดนักปราชญ์ตะวันตกนั้น โดยทั่วไปก็เป็นชาวบ้านชาวเมืองมีครอบครัวทำงานทำการเช่นรับราชการอย่างคนทั่วไป ในชมพูทวีป พวกพราหมณ์ซึ่งเป็นปัญญาชนหมู่ใหญ่ก็อยู่ในเคหสถานบ้านเรือน มีครอบครัวครอบครองสมบัติพัสถานมากมาย แต่มีโยคีฤาษีดาบสนักบวชที่อยู่ตามป่าเขา และพวกที่เร่ร่อนสัญจรอีกมากมายด้วย มีความแตกต่างทางความคิดความเข้าใจอย่างสำคัญในขั้นพื้นฐานทีเดียว ระหว่างนักคิดนักปราชญ์ฝั่งฝ่ายตะวันออกกับฝ่ายตะวันตก คือทางฝ่ายตะวันออก มองธรรมชาติในความหมายที่ครอบคลุมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งตัวมนุษย์เองด้วย เมื่อมนุษย์สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายอย่างอื่น ไม่ว่าสัตว์ว่าสิ่งของ สุนัขแมว ต้นไม้ ภูเขา คนตะวันออกก็มองและบอกว่า ตัวมนุษย์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งอยู่ในธรรมชาติ กำลังเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆในธรรมชาตินั้น ซึ่งอยู่ในธรรมชาติเป็นธรรมชาติด้วยกัน แต่นักคิดนักปราชญ์ ฝ่ายตะวันตกรวมทั้งบรรดาคนชาวตะวันตกทั่วไปทั้งหมด มองมนุษย์แยกต่างหากจากธรรมชาติ ถึงกับมองธรรมชาติเป็นคนละฝ่ายหรือเป็นต่างฝ่ายต่างพวกกับตน คือมองเอาตัวแยกออกมาต่างหากว่านี่มนุษย์ แล้วมองสิ่งทั้งหลายอื่นหรือธรรมชาติทั้งหมดข้างนอกตัว ที่อยู่ล้อมรอบตัวเองว่าเป็นธรรมชาติ จึงมีมนุษย์ฝ่ายหนึ่งกับธรรมชาติอีกฝ่ายหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงเวลาไม่นานนี้ก็มีคำพูดจาจากฝั่งตะวันตกที่เด่นขึ้นมาว่าสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นคำที่คนตะวันออกไม่รู้จักมาก่อน หมายถึงธรรมชาติ ที่อยู่ล้อมรอบข้างนอกตัวมนุษย์ โดยถือเอาตัวมนุษย์เป็นศูนย์กลางนั่นเอง เรื่องนี้แม้แต่นักคิดตะวันตกเองบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ที่คนตะวันตกคิดเข้าใจมองไปอย่างนี้ก็เพราะเหตุปัจจัยแห่งความสัมพันธ์ ในการเป็นอยู่ทั้งทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ อันทำให้มนุษย์รู้สึกตัวแยกชัดออกจากสิ่งทั้งหลายอื่น คือจากธรรมชาติส่วนอื่นที่อยู่ด้วยโดยรอบ คือสภาพที่กดดันบีบคั้น เช่นความหนาวเย็น แล้วก็ภัยอันตรายอื่นๆที่ทำให้มนุษย์ต้องปกป้องตัวให้พ้นออกไปอยู่เรื่อยๆ และเร่งเร้ารุนแรง จนไปไปมาๆก็มองเห็นคิด เข้าใจเอาเป็นว่ามนุษย์เป็นฝ่ายหนึ่ง กับธรรมชาติฝ่ายหนึ่งดังว่าแล้ว ในความตระหนักรู้และความสำคัญหมายที่จะแยกมนุษย์เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง กับธรรมชาติเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนั้น มนุษย์ก็มองความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติในเชิงเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน โดยธรรมชาติจะคอยคุกคามกดดันบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมนุษย์จะต้องคอยระแวดระวังป้องกันและก็ต่อสู้ แล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้ ในขั้นหนึ่ง ความคิดที่จะดิ้นรนต่อสู้กับสิ่งทั้งหลายอื่นที่เป็นธรรมชาติข้างนอกตัวนี้ ก็ได้พัฒนาเป็นความคิด หมายมั่น มุ่งที่จะเอาชนะธรรมชาติ คือแนวคิดพิชิตธรรมชาติ ครอบครองธรรมชาติ หรือเป็นเจ้านายของธรรมชาติ ซึ่งนักคิดนักปราชญ์สำคัญสำคัญของตะวันตกพากันเชิดชู และให้ยึดถือเป็นสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญของอารยธรรม อย่างเช่น เดสคัตส์ ที่ถือว่าเป็นบิดาแห่งปรัชญาสมัยใหม่และเป็นบุคคลสำคัญใน Modern Science บอกว่าวัตถุประสงค์ของวิทยาศาสตร์นั้นก็เพื่อให้ พวกเราเหล่ามนุษย์จะได้สามารถเอาความรู้ในวิทยาศาสตร์ และความรู้ที่เพิ่มพูนขึ้นในหมู่มนุษย์ มาใช้ประโยชน์ และก็ผันตัวเราขึ้นเป็นเจ้าเป็นนายเป็นเจ้าของครอบครองธรรมชาติ ฟรานซิสเบคอนนักปราชญ์ใหญ่ ซึ่งเป็นรัฐบุรุษท่านหนึ่งของอังกฤษก็ว่า เมื่อเรารู้จักธรรมชาติแล้ว ธรรมชาตินั้นจะได้ถูกครอบครอง ถูกครอบงำจัดการใช้เพื่อให้บริการแก่มนุษย์ อีกตัวอย่างหนึ่งคือนักประวัติศาสตร์รัสเซียหรือโซเวียต ชื่อ เอ็ม เอ็น โพกรอฟสกี้ เขียนไว้ในหนังสือ Brief History of Russia ว่าเมื่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลุถึงความสมบูรณ์แล้ว ธรรมชาติก็จะกลายเป็นเหมือนขี้ผึ้งอันอ่อนเหลวในกำมือของมนุษย์ ซึ่งเขาสามารถปั้นแต่งให้เป็นรูปใดก็ได้ตามปรารถนา พูดเชิงสรุปได้อย่างที่เขียนไว้ในหัวข้อ The History of Science The Rise of Modern Science ว่ามนุษย์สามารถเลียนแบบพระผู้เป็นเจ้าได้ ด้วยการสรรสร้าง การที่จะทำอย่างนั้นได้มนุษย์จะต้องเรียนรู้ความลับของธรรมชาติ ด้วยอาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษย์จะสามารถบิดเบนดัดแปลงธรรมชาติไปได้ตามใจปรารถนา ทัศนะนี้ปรากฏมีเฉพาะแต่ในอารยธรรมตะวันตกเท่านั้น และก็คงเป็นด้วยทัศนะอย่างนี้นี่แหละ ที่ช่วยให้ตะวันตก หลังจากที่ต่ำต้อยด้อยกว่าตะวันออกมานานหลายศตวรรษ กลับสามารถเลยล้ำหน้าตะวันออกไปได้ในการจัดการเอาประโยชน์จากโลกแห่งวัตถุ นอกจากการบีบคั้นคุกคามของธรรมชาติรอบตัวตลอดเวลาอย่างที่ว่ามานี้แล้ว ชาวตะวันตกได้อยู่กันมาในประวัติศาสตร์แห่งการข่มเหงคุกคามรบราฆ่าฟันกันอย่างรุนแรง และยืดเยื้อยาวนานระหว่างมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะการห้ำหั่นบีทาที่กดขี่ จำกัดบั่นรอนอิสรภาพทางความคิดความเชื่ออย่างถึงที่สุด แต่เขาก็ได้ภูมิใจว่าการดิ้นรนต่อสู้ทั้งกับธรรมชาติกับการห้ำหั่นบีทาของมนุษย์ด้วยกัน ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้แหละ ที่ทำให้เขาได้สร้างความสำเร็จด้านต่างๆมากมายขึ้นมา ที่เรียกว่าเป็นอารยธรรมปัจจุบันนี้ บรรดาการต่อสู้ดิ้นรนที่ทำให้เกิดความสำเร็จด้านต่างๆนั้น ก็รวมทั้งการแสวงหาการสำรวจค้นคว้า ที่นำไปสู่การค้นพบอันสำคัญมากมาย ที่เป็นความเจริญก้าวหน้าทางปัญญาและวิทยาการอันยิ่งใหญ่ ความเจริญก้าวหน้าของความรู้ที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นการรู้จัก เข้าใจธรรมชาติ อันแยกต่างหากจากมนุษย์นี้ ได้ขยายกว้างขวางออกไปและเจาะลึกลงไปในด้านต่างๆ โดยแยกซอยละเอียดออกไป ทำให้เกิดความรู้ที่เป็นความชำนาญพิเศษ แตกแขนงออกไปออกไป ซึ่งแม้จะทำให้รู้ลึกละเอียดขึ้น แต่กลับเป็นปัญหาตั้งแต่ทำให้มองเห็น เข้าใจความรู้ในหมวดวิชาที่รวมของแขนงนั้น ไม่ชัดไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอ และในทางปฏิบัติ เมื่อนำไปประยุกต์ใช้งานก็มุ่งให้ได้ผลแต่ในด้านนั้น มองไม่เห็นถึงผลที่จะเกิดขึ้นในด้านอื่น หรือที่เป็นผลรวม ซึ่งอาจมีผลเสียมากกว่าผลดี แม้บรรดาวิทยาการทั้งหลายซึ่งได้รับอิทธิพลถูกผลกระทบจากวิทยาศาสตร์ ก็มีอันเป็นไปต่างๆด้วย ตั้งแต่การจัดหมวดหมู่ที่ไม่นานนักนี้ก็มีการจัดเป็นมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ บางแขนงวิชาก็จัดลงได้ยาก บางวิชาก็พยายามทำตัวเองให้เป็นวิทยาศาสตร์ ในระยะยาวศาสตร์วิทยาเหล่านี้ก็จะประสานบรรจบกันอย่างไร ให้ลงตัวที่จะแสดงความจริงที่เนื่องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสิ่งสรรค์ เมื่อไม่กี่สิบปีมานี้คนพูดกันมากขึ้นถึงความผิดพลาดบกพร่องของวิทยาการสมัยใหม่ อันมีวิทยาศาสตร์เป็นตัวเอก ว่าเป็นระบบแบ่งซอยแยกส่วน เป็นแนวคิดแบบ reductionism แล้วก็หันไปชื่นชมแนวคิดองค์รวมที่เรียกว่า holism มีการตื่นตัวกันมาก อย่างน้อยในบางเรื่องหรือบางช่วง เช่น มีการแพทย์องค์รวม Holistic Medicine การทำสวนอินทรีย์ที่เรียกว่า Organic Farming แต่ไม่ว่าจะพูดกันไปถึงไหนในที่สุดก็ต้องมาถึงปัญหาใหญ่ยิ่งของมนุษย์และของโลก ที่ยังติดตันแก้กันไม่ตกในปัจจุบัน คือปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งที่จริงไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่เป็นปัญหาของธรรมชาติโดยรวม ที่ครอบคลุมรวมทั้งตัวมนุษย์เองด้วย ควรยอมรับว่าวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีและแนวคิดความเชื่อของมนุษย์ ที่มองธรรมชาติเป็นศัตรู โดยมุ่งจะพิชิตธรรมชาติเอาชนะมัน จะครอบครองเอามันมาจัดสรรเป็นทาสใช้บำรุงบำเรอมนุษย์นี่แหละ เป็นตัวการใหญ่ที่ก่อปัญหาอันเรียกว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้ ปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาความวิบัติของระบบแห่งธรรมชาตินี้ ที่ว่าทรัพยากรธรรมชาติร่อยหรอเสื่อมโทรม พร้อมกับเกิด pollution คือมลภาวะ เนื่องจากคนระบายของเสียใส่ให้แก่โลก กำจัดไม่ไหวแก้ไขไม่ทัน ปัญหามีแต่หนักขึ้น โดยสัมพันธ์กับปัญหาประชากรที่มีแต่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งทำให้ทรัพยากรหรือของดียิ่งหมดไปหมดไป และของเสียดินน้ำอากาศอุณหภูมิวิปริต หรือเป็นพิษจนถึงขยะยิ่งทับถมเพิ่มทวี ที่จริงปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาระบบธรรมชาติ ที่เสื่อมสลายนี้ ที่ว่าสัมพันธ์กับปัญหาประชากรนั้น คนมักมองกันแค่ด้านปริมาณคือจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นมาทำลายทรัพยากร และทับถมของเสีย แต่ที่จริงเป็นปัญหาประชากรในด้านคุณภาพอย่างมาก ซึ่งหนักหนากว่าปัญหาประชากรในเชิงปริมาณด้วยซ้ำและปัญหาประชากรในเชิงคุณภาพนี้ก็หมายถึงปัญหาการพัฒนาคุณภาพของประชากร คือปัญหาการพัฒนาคนนั่นเอง เมื่อมาถึงจุดนี้ก็จะมองเห็นว่าต้องเป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นองค์รวม ที่เป็นบูรณาการของวิทยาการทุกด้าน ทั้งมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ซึ่งรวมถึงการพัฒนาแนวคิดความเชื่อที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาและการใช้วิทยาศาสตร์ด้วย อย่างที่ได้รู้ตระหนักกันมาเป็นอย่างดีแล้ว ในวงการของวิทยาศาสตร์เอง ที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีต่อธรรมชาติ จากที่เคยมองมันเป็นศัตรูก็หันไปเป็นมิตร และแทนที่จะคิดแต่จะเอาจากมันก็คิดส่งเสริมเกื้อกูล และอยู่อย่างเจริญงอกงามมีความสุขด้วยกัน แต่จะเป็นอย่างนั้นได้ย่อมไม่ใช่เป็นไปด้วยแนวคิด แม้แต่ทางจริยธรรมที่เข้าใจกันในปัจจุบัน ตามแบบตะวันตก แต่จะสำเร็จได้ด้วยการพัฒนามนุษย์ที่เข้าถึงธรรมชาติของความสุข ในตัวมนุษย์นั่นเองด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป